โอ้ สะออน สะออน สะออนเห็ด สะออนเห็ด เออ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด <laughs> กำลังเก็บ กำลังเก็บ สะออนหลาย สะออนหลาย เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลด ขาวจานผ่าน โอ้ย พอดีตุกเนาะ สิได้เห็นงาน เออ สะออนหลาย สะออน เห็ดก็ออกคักออกแน่ ได้หาบตาหนึ่งแล้วแม่พี่น้อง <laughs> คนได้หน่อยๆ แล้วเบิ่งเอาโลด อันนั้นบาน อันนั้นบานดึงเอาเลย โอ้ย สะออน สะออน แม่พี่น้อง มาเอา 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 เห็ดหลาย ออกคักออกแน่ ตอนนี้กำลังเก็บเห็ดปวก <laughs> โอ้ ก็บ่คือเลยอะ เห็ดปวกเด้อค่ะ มาเบิ่งเอาเบิ่งหลายหลาย หลายบักคักบักแน่ เบิ่ง เบิ่ง กำลังสิออก กำลังสิออก แต่สะออนให้ เออ หมู่นี่ละบานหลาย เออ อีโซก็บ่หนา